หลบสายไว้ในไหม
สวัสดีครับ วันนี้พบกับซงนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาเนออีกหนึ่งรุ่นที่ว่าเออไม่ค่อยเห็นมากนักในตัว Ford Next Gen Ranger ผมพูดว่าน่าจะเป็นคันแรกของที่นี่นะฮะของที่นี่ที่อื่นผมยังไม่แน่ใจมีใครทำหรือยัง เอาใจสายบรรทุกสายวัยรุ่นสร้างโตครับ เป็นยังไงไปดูกัน คันนี้แหละครับ คันนี้เป็นตัวเอ่อ standard นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ โบเดียวราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เกียร์ ห้า speed นะครับ คันนี้ดูผิวเผินด้านหน้าอาจจะไม่มีอะไร คือจะเป็นคงความเป็น standard ของตัวเขาเลยนะครับ แล้วด้านข้างตัวนี้ลูกค้าจับใส่ตัวแม็ก สิบแปด นิ้ว ซึ่งเป็นลายของ Wildtrak นะครับ ของเดิมมันเขาจะเป็นกระทะมา แต่ที่ทีเด็ดคืออยู่ด้านหลังนี่ครับ ด้านหลังเนี่ยคันนี้มีการตกแต่งเพิ่มเติมคือมีการใส่คอกนะครับเอ่อครอบผสมกับตัวที่เป็นเลสนะครับ แล้วก็ไดเป็นสีไทเทเนียมผสมกัน คือได้ความสวยงามเอาใจสายซิ่งวัยรุ่นสร้างตัวหรือว่าสายบรรทุกหนักเลยนะครับ ด้านหลังเนี่ยด้านหลังเนี่ยเสริมมาด้วยสังเกตว่าล้อจะมีความพิเศษก็คือเอาเอ่อเน้นมาในเรื่องของความบรรทุกเลย รองรับสูงสุดเนี่ยได้ถึง ห้า ตันนะครับ ได้ถึง ห้า ตัน ระบบเบรก เอ บี เอส ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ในส่วนของแหนบแล้วก็เพลาลอยเนี่ยเปลี่ยนใหม่ทั้งเซตเลย เพลาเนี่ยเป็นเพลาลอยนะฮะ แล้วก็แหนบเนี่ยรองรับถึง สิบ แผ่นนะครับ ก็คือบรรทุกหนักได้เต็มที่แน่นอนนะครับ ในส่วนของด้านหลัง ตรงนี้จริงๆแล้วตัวรถจะไม่มีกันชนมาให้ ตรงนี้เราก็จัดสรรในส่วนของตัวใส่กันชนมาให้คือจะเป็นสีเดียวชุดเดียวกับตัวของ Wildtrak เลย แต่จะไม่มีเซ็นเซอร์นะฮะ ไม่มีเซ็นเซอร์นะครับ ในส่วนของด้านล่าง ด้านล่างนี่ก็คือเป็นทีเด็ดอย่างชัดเจนแน่นอนนะครับ โช้คหลังมีการปรับแต่งทั้งระบบนะครับ เป็นโช้คแบบไขว้มีสองตัว ด้านละสองตัวเพื่อเสริมการบรรทุกน้ำหนักที่มีค่อนข้างที่จะเยอะ อย่างที่ผมเรียนไปก็คือได้จำนวนสูงสุดถึง ห้า ตันเลย เพราะฉะนั้นเอาบรรทุกทุเรียนบรรทุกของหนักบรรทุกผลไม้บรรทุกผักสบายครับสำหรับคันนี้นะครับ บอกเลยว่าด้วยมิติกระบะของตัวรถยนต์เราเนี่ยนะครับ อันนี้มีของเก่านิดหน่อยนะครับ ของเราเนี่ยมิติกระบะเนี่ยโดยพื้นฐานเราก็จะกว้างและยาวกว่าคู่แข่งอยู่แล้วนะครับ พอทีนี้เนี่ยเราใส่ข้อไปพื้นที่บรรทุกก็มากขึ้นแล้วอันนี้คือนี่ฮะมีการถอดของเดิมออกนี่ที่ผมบอกเปลี่ยนทั้งระบบเลย อันนี้เราก็ให้คืนลูกค้าไปทั้งหมดนะฮะเราให้คืนลูกค้าพอลูกค้าเป็นการสั่งทำกับเราเราให้คืนหมดนะครับ นี่ไดสวยๆเลยฮะไดแบบเงาเงาฉ่ำๆเลยนะครับ ตัวนี้อ่าใช้งานง่าย มาในส่วนของตัวด้านในครับ ด้านในก็ไม่มีอะไรบ้างนะครับ มาครับ คงความเป็น standard เน้นใช้งานไม่ได้ถูกปรับแต่งมาอะไรเพิ่มเติม เพราะตัวรถเนี่ย ตัวหน้าจอเอยตัว SYNC ตัวนี้แล้วก็รองรับตัว Apple CarPlay และ Android Auto นี่ตัวเริ่มต้นนะฮะ ตัวเริ่มต้นก็มีจอแบบนี้มาให้ นี่คือทีเด็ดของ Ford Next Gen Ranger ของตัวนี้ ในส่วนของพวงมาลัยไม่ได้น่าเกลียดเลยครับ
สตาร์ทให้ดูนะครับ
เป็น เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูฮะ นี่เลย
เขาบอกเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าด้วยไหมฮะ
นี่ครับถึงเป็นตัวเริ่มต้นเป็นตัวหัวเดี่ยวแต่ดูพวงมาลัยครับมือเดียวก็ควงได้ ในเรื่องของความเบา เพราะฉะนั้นเราบรรทุกหนักๆเนี่ย ข้อดีของพวงมาลัยไฟฟ้าคือได้ของความเบาในตัวรอบต่ำนะฮะแล้วพอรอบสูงๆแล้วเนี่ย พวงมาลัยมันก็จะหนืดขึ้นตามความเร็วของรถยนต์ได้เรื่องของความปลอดภัยจำคอสะพานหนักๆเนี่ยสบายครับพวงมาลัยเอาอยู่ นี่เห็นไหมมือเดียวควงสบายทุกมาเป็นตันก็ควงมือเดียว นะครับตัวนี้อุปกรณ์ไม่หาไม่ให้กระจกไฟฟ้าครับระบบเซ็นทรัลล็อกมีมาให้หมด ระบบแอร์ระบบจอตัวนี้เหมือนในตัวรุ่น เอ็กซ์ แอล ที เลยนะครับตัวปรับความสว่างเรือนไมล์เรามีให้ไฟหน้าเป็นแบบออโต้ด้วยหัวเดียวนะครับรองรับระบบหัวเดียวอันนี้มีการติดตั้งเป็นระบบไฟตัดหมอกให้ลูกค้าเพิ่มเติมเพราะตัวนี้มาตรฐานโรงงานเขาจะไม่มีให้เราติดตั้งเพิ่มให้ นะครับทีนี้บอกเลยว่าตัวเริ่มต้นก็ไม่น้อยหน้าใครในยี่ห้ออื่นแน่นอนความหล่อก็อย่างที่เห็นครับ ไม่แพ้เจ้าดังๆที่เขาทำกันเยอะๆลองเปิดใจแล้วรับดูครับ ว่าความคงทนความแข็งแกร่งตัวรถเป็นยังไง นะครับสนใจติดต่อข้อมูลถามผมได้ครับไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรอย่างน้อยก็ซิบมาถามกันก็ยังดีลิงก์อยู่ข้างล่างครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปว่ามีอะไรบ้างขอบคุณครับ
ก็แม่งจบ